สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว หอมปากหอมคอ 3 ราศีโชคลาภจกตา คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่าน มาร่วมเปิดดวงคน 3 ราศีไหนที่เหนื่อยมาตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา แต่ว่าถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ผลงานจะออกดอกออกผลนะคะ จะมีถึง 3 ราศีด้วยกันที่งานสุดปัง เพราะมีผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดู เรียกว่านายรักนายหลงเลยทีเดียว จะใช่ราศีของคุณหรือเปล่า ตามมาเช็คด่วนๆกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านจะเกิดราศีสิงห์ หรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน การเงินในช่วงนี้ควรสำรองเงินเอาไว้ เพราะมีเกณฑ์ใช้จ่ายหนักหน่วง หรืออาจมีรายจ่ายที่เกินความคาดหมายเข้ามาได้นะคะ ส่วนเรื่องการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม แถมยังมีผู้ใหญ่หรือผู้บังคับบัญชาคอยช่วยเหลืออีกต่างหาก ส่วนเรื่องความรัก คนมีคู่ แม้ว่าจะไม่บอกความรู้สึกข้างใน แต่ที่จริงแล้วคุณและคนรักก็ยังมีความรักที่ลึกซึ้งให้กันเหมือนเดิมค่ะ คนโสด หากรักใครชอบใครก็ต้องใจเย็นๆ ควรเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันก่อน ถึงจะมีโอกาสสมหวังในความรักนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม การเงินนะคะ แม้ว่าช่วงนี้จะมีกระแสเงินสดไหลเข้ากระเป๋ามาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ควรประมาท เพราะจะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายมากเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องการงานนะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาจะดีขึ้น หลังจากที่เจอกับอุปสรรคปัญหามายาวนาน ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญบริจาคโลงศพ เพื่อเป็นการเสริมดวงค่ะ ความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักห่างเหินหนัก ความรักไม่หวานชื่นเหมือนช่วงแรกๆที่คบกัน คนโสดยังโสดอยู่ เพราะเรื่องความรักเป็นเรื่องที่หวังไม่ได้เลยนะคะ มาปิดท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 12 มีนาคม การเงินมีโอกาสได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ส่วนลาภจากการเสี่ยงดวงหรือลงทุน ชาวราศีกุมจะมีโอกาสได้บ้างพอหอมปากหอมคอนะคะ ส่วนการงานช่วงนี้ดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น ช่วงที่ผ่านมาปัญหามากมาย แต่ตอนนี้ดีขึ้นมาก แถมมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์อีกต่างหากด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความรัก คนมีคู่ แม้ว่าอยู่ด้วยกัน แต่ใจกลับลอยไปไหนก็ไม่รู้ ความสัมพันธ์รักห่างเหินอย่างมาก คนโสดมีแต่คนคุย แต่ไม่มีคนรัก ช่วงนี้ความรักยังเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง3ราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์โชคลาภจกตา พอหอมปากหอมคอนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ